มึงใครเนี่ย
อืม
เฮ้ยมึงใครเนี่ย อยู่นี่ว่ะ
<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมท่านกัน
สลามอะลัยกุมสลาม
โอ้ย
เมื่อกี้
กูยังไม่ทันจะเปิดเลยเออสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมหกโมงเย็นหรือ หก พี เอ็ม นะครับซึ่งเกมนี้มันจะเป็นเกมประมาณแบบ Mimic แต่เวอร์ชั่นคนไทยนะครับผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเป็นยังไงก็เข้ามาตามเพื่อนนะนะเห็นเพื่อนมาแนะนำเออกู
มันไม่รู้อะไรเลย
เออ
พวกกูไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้กูไม่รู้เลยเลยเพิ่งกลับมาตอนมันเปิดใหม่นั่นแหละ
ไม่รู้เลย เออช่างแม่งเถอะ
มาเรากดเพลงกันเถอะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันเปิดคลิปเลยแม่งปั่นก่อนละ
ใครสร้าง
เออใครสร้างวะ
เออสร้างเอากูสร้างเองกูสร้าง
ไอ้เหี้ยคนเออมึงสร้างไหนวะ
ไหนวะ chapter หนึ่งมา
เคสล็อบบี้ chapter หนึ่ง
สามคนเป็นออลลี่
เออล็อบบี้แม่งโคตรไทย
เอละ กดเลย อ่ะโอ้โหยังมีนับอีกเหรออู้เกมกากเลย้
เอ ยจะกดต้องนับถอยหลังด้วยเยอะ
นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรายังไม่เล่นเลยเว้ย
เออยังยังตัดสินไม่ได้อะไรไม่ได้เล่น
เฮ้ย
นี่หก พี เอ็มนึก
ครับ
หกโมงเย็นนะครับ
เออ
ไอ้เหี้ยผีเขาไม่หลอกประมาณตีหนึ่งตีสองนะเขาหลอกตั้งแต่หกโมงเย็น
ลิงกังกูลีกูลีกูลีรอชาลิงกังกู
น้ำน้อย
ตาลาเล่ตาลาล่า
ตาลาเลโลตาราร่า
ตุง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 ซาฮู
เสื้อใหม่ต้องเป็นโซบิโมลีห้ากับสองวะ
ก็ไม่เยอะ
มันไม่มีอะไรตั้งแล้วไง
ไม่มีอะไรจะตั้งแล้วจริงดิ
มันเป็นชื่อ account ไง ชื่อ account แต่ชื่อชื่อเล่นในเกมมันไม่นี่แล้ว
อืม
มันคือรั้วไม่ใช่เหรอวะ มันกำแพงสองรอบแล้วนะ
ไม่รู้อะ
เออ Paul Studio Present
พอลสตูดิโอ อืม
ขอ
อืม
Paul Studio ขอนำเสนอ
ไม่ดู
หกโมงเย็น
นี่ไง
ไอ้หกโมงเย็น
ใช้ความอดทนหน่อย เล่นเกมนี้ใช้ความอดทน
เพิ่งจะได้ จะได้รู้อันใหม่
หน้าเข้าเกมเนี่ย
ณที่โรงเรียนแปดสิบปีก่อน ใช่ปะ
กูเล่นหน้าเข้าเกมไปสามนาทีแล้วอ่านี่คำเตือนเกมนี้มี
เกมนี้มี jump scare และไฟกระพริบโปรด
จัมสแกร์
เออ
เล่นด้วยความระมัดระวัง
ควรเล่นด้วยความระมัดระวังไงแก๊ป
เฮ้ยมีภาพมีภาพอุ้ยอุ้ย
เอ่อพรุ่งนี้จะมีงานวันกีฬาสีเอ่อ
อ่าฮะ
แล้วต้องอยู่ช่วยเหลือจนเย็นอ๋อคือ
อ่าฮะ
มันมีเสียงภาคไม่ใช่วะ
เราเตรียมงาน อ๋อคือประมาณว่าพวกนี้วันงานกีฬาสีเอ้ยเหี้ยแม่ม
เฮ้ยเหี้ย
นักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ
ครูกลับก่อนนะ
กู
ก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
คะ ครู ลองพื้นผิดเบอร์ป่ะครู
คือ โอ้โหขาจ้วเลยแม่งเลย
ไอ้นี่ก็นึกถึงไอ้เนี่ยหุ่นยนต์แอนดรอยครูอะ
นี่นะครับได้เล่นสักทีอ่า
เออใส่ชุดนักเรียน
อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
แล้วได้เวลากลับบ้านแล้วเออ
เอออ่ะ ขึ้น ไปทางไหน
เออแล้วอันนี้อันนี้มึงเรียกว่าเย็นใช่ไหมกูเรียกว่านี่น่าจะดึกมากๆเลยนะ
แล้วเสียงอะไร
เขาบอกว่าให้ไปหยิบแท็บเล็ตที่ชั้นสามที่ห้องเรียนชั้นสาม
หยิบแท็บเล็ตที่ชั้นสาม อ่าฮะแล้วบันไดอยู่ไหนโอ้เกมนี้มีปุ่ม
อืม บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่
เกมนี้มีปุ่มวิ่งด้วยโอ้
เราไปด้วยวิ่ง
เกมดีเกมดี
คือว่ามันไม่น่าจะง่ายขนาดนี้นะ
<laughs> ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
ชั้นสาม
โอเคกูต้องนำคนอื่นใช่ไหมเนี่ย
อืมใครนำนำเลย
อืม
เออแล้วกูต้องไปไหนอ๋อนั่นไงสีขาว
ทำเลยหกทับสาม
นี่ไง
เอาวิ่งเลย
ห้องคอม
อ่า
อันนี้คือเสียงเดินเราเหรอวะโคตรดัง
อันนี้เราอยู่โอ้ยอันนี้ชั้นม หกแล้วเนี่ย
หกทับหนึ่ง
โอ้โอ้ประตูหนีบประตูหนีบ
เอ้าปิดไหมอ่ะ
อ๋อ
เอ้า
เอา
อะไรวะ
โอ้
เออ
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เอ้าอยู่แม่งก็เปิด
อะไรวะ
ปิดเลย
วะวะวะ
เออ
อ๋อ
ครู
อ๋อ เอา
เอาครูกูข้าครูกูข้างแล้ว
อ่ะครูครูครู
เอาเอาเอา
ครู ครู
ครูกู
เอา
ข้าง
ง่อยแล้ว
ครู ครูเอวหักเอา
อ้าว อ้าวเอา
ฮะ
เดี๋ยวจะกลับแล้วครับเดี๋ยวจะกลับแล้วครับครูออกไปจากประตูสิ
อุ้ยอุ้ย
อ้าวไม่ปิด
อ้าว
อ่
ประตูกูเลย
ปิดประตูแล้วกูจะกลับไงอ่ะ
า มันเข้าไม่ได้ครูเข้าไม่ได้มียันเปล่า
ห้องที่ประตูติดยันแดงจะปลอดภัยเอ่อนำเศษผม
ห้องที่ประตู นำสิบหก
กับตะปูไปเผา
ดีนะคร
ห้องัที่มียันแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยอ๋อห้องยันแดงๆมันมีทุกห้องเลยเหรอ
บ
เสียงเอ้ยข้างหน้า
เอ่อข้างหน้าซ้ายขวา เอ๊ะ
เสียงอยู่ข้างบนเปล่าวะ
ครูแล้วครูคือไล่เราไล่ฆ่าเราแล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะ
อันนี้คือชั้นบนนะ
ตรงนี้มีเอ่อห้องไหนที่มีนี่ไหม ห้องด้านหลังนี้มียันเปล่าวะ
อ๋อ อ๋อนี่ไงเศษผมแล้วเศษผมไป
อะแย่ละถ้าคือถ้าเราโดนไล่ตรงนี้คือเราไม่มีทางหนีเลย
เผาไหนวะ
เออห้องไม่มียันอ่ะทำไงดี
แล้วตอนนี้
แล้วเผาไหนอะ
ครู ตอนนี้คือครูอยู่ชั้นไหน
เศษผมกูต้องเผาไหน
ฮัลโหล
เสียงมันอยู่ทางขวา
ฮัลโหลนุเอ้ยอ๋อไอปันนี่หว่านึกว่า <laughs> นึกว่าครู แล้วข้างชั้นสองมียันตรงไหนวะอ๋อชั้นสองห้องนี้มียันโอเคโอเค
อืมห้องเนี้ย
ห้องนี้อยู่ได้
เอ่อ แล้วเมื่อกี้เสียงกระซิบเหรอ
ห้องนี้
เสียงกระซิบเหมือนจะเป็นเสียงครู
นี่ไง มีมีนี่อยู่
ข้างบนนี้ป้าแดงๆเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแดงๆอ่ะไฟแดงๆอ่ะเห็นปะ
ไม่เส้นผม
เส้นผมตะปูโอเค
ไม่เส้นผมมาเผาไหน
เออเผาไหนอะ
เนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยแดงๆอ่ะ
เสียงครูเหมือนอยู่ทางซ้ายอะ โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย
อะไรหมายเส้น
มันเดินบังกันอะ เอาต้องเผาชั้นล่างก็เปล่า
เอ้า
ฮะ
เอออะไรอะไรอะไร
ตาย
อะไร
เอาอยู่ชั้นบนเหรอ
ผีผีล่องหนฮะ
ฮะ เอากูเอาเอาเอา ประเด็นทำไมหน้าจอกูซูม
อ๋อ กูกูลงแล้วกูลงแล้วบายบาย แล้วกูออกจากโรงเรียนไม่ได้
อ่าชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ชั้นนี้ตรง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 นี้
เออ
ไหนวะ
ตรงนี้
อ๋อ
เชี่ยเมื่อกี้อยู่ก็ได้ยินเสียงกรี๊ด
เนี่ยนะ แล้วขาอันหนึ่ง
อ่า
เอาเอาไอ้ตะปู
เขาข้างเหรอ
เอาแล้วตะกี้ไม่มีใครหยิบอ่ะ เหมือนว่าจะเจ็บเปล่า
กี้เผาไป
เอา
อัน
แล้ว
ๆๆติดเอา
นี้ไม่มี ต้องมีวิญญาณ
เออแล้วเราต้องเผากี่อันนะเออเผาสองอันนะ
เดี๋ยว ไม่มีใครไปหยิบ เผาสามอัน ตอนนี้
เออเฮ้ยตกใจปัน
ตอนนี้เผาสองฮะแล้วผีมันอยู่กับที่หรือเปล่าผีบั๊ก
โอ้ เฮ้ยเนี่ยเจอละเจอละกูเจอตะปูละ
ไม่ๆ ๆ ๆ
โอ้ยเนาะ เผา เออ
อืม
อา จบ อา ไงต่อ อา
เอ้า
นี่นะครับ กูเห็นผีสักที
อ่าครู นี่ทำอะไรอ่ะ โอ้ยนั่งเลย
อ้าว
เรียบร้อยครูแม่งกลายเป็น
อ้าว
เรียบร้อยชม
ซีกไปแล้ว
เพลงมา
ตื้อดื้อเดือยังยังยังโอเค
อ๋อ มันไปแล้วใช่ไหมเออ
ครูไปแล้วใช่ไหม
อือฮึ ไปแล้วใช่ไหม แล้วกูไงต่อ
เดินกลับบ้านดีเฮีย
ตามตาม ไอ้สีส้มไป
แล้วทำไมกูหน้าซูม อ้าว แล้วแม่งก็มี ร รปภ. อยู่
เอ้าเอ้า
วิ่งมันตั้งเชียวเจอครูสลมเออสสมอนสีเออกูจะบอกสลมนะ
สมองสิ
รู้ได้ไงอ่ะบอกผมที่สิ
อา อา นี่นะครับ cutscene
โอ้โหคุณครูกู้
โอ
ฟังเพลงอะไรเนี่ย
โอ้โฮตัวแข็งทื่อเลย
โห นี่ นี่ตอนเป็นคนใช่ไหมบอกกูทีว่านี่ตอนเป็นคน หน้าตาไม่ต่างจากตอนเป็นผีเลย
ไปลุกขึ้น ยืนยืนตรง
อ่าลุกขึ้นนะทำความเคารพธงชาติ
อ้าว
เออ
อ้าว
เอาครู กูยังไม่ทันเคารพธงชาติเลย
อ้าวกูตาย
เพลงเคารพธงชาติมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเออ
แล้วทำไมมึง
นั่น แล้วให้ไล่ให้กูไปเอากุญแจอีก
อ้าว
แล้วแม่ไปเอากับผมเหรอเออนั่นแหละที่กูจะถาม
เอากระปุก จุกุลรักด้วย
เออจกเลยล่ะ
เออ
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 รู้ว่ามีผีก็ยังจะมาเฝ้ายามอีกอะไร
กูสินะ
อาแล้วกูบักนะครับ
ของมึงวะ
อืม กูหน้าจอซูม เยี่ยมเลย อ้าว
อ่าให้กูไปไหนอ่ะ
โอ้
เปิดนี่
นี่นี่นี่ขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นลิฟต์ไม่ได้เหรอ?
ให้เราไปที่ชั้นห้าโอ
ลิฟต์มัน้ปิดเหรอ
เราจะเป็นผีใครอ่ะ ไอ้ตึกอะไรวะ
อาเห็นแล้ว
ไม่เชื่ออ้าว
อะไรอ่ะพรุ่งนี้ดิฉัน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัด
ไปต่างจังหวัดกลับมามะรืนแล้วกุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ในห้องนาฏศิลป์โอ้ยเฮียไงห้อง
เออ
โอ
นาฏศิลป์
เจริญแล้้ว
แล้วคือต้องไปห้องนาฏศิลป์อีกแล้วห้องนาฏศิลป์อยู่ข้างไหน
เอาแล้วห้องนาฏศิลป์ไอ้เฮีย
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างนี่เก็บ
อาด้านล่าง เยี่ยมเลย
วิชาที่มีผีเยอะที่สุดอ๋อมันอยู่นี่
โอ้โฮ อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่เดี๋ยวนะทำไม
ห้องเวที
ห้องเวที ห้องเวทีนี่ไม่น่าเสียอะไรเนี่ยใครถือไฟ
ห้อง อะไรอ่ะมันจ้าซะเหลือเกิน
โอ๊ย
ใครถือไฟกูมองไม่เห็น
<chuckles> มันจ้าเหลือเกิน
ผมฝากห้องกุญแจห้องเวทีไว้ที่และหมวดวิทย์ตึกวิทย์นะครับพรุ่งนี้อะไรนะสมนาอะไรอ่านไม่ทัน
กูต้องไปตึกวิทย์อีกแล้วเหรอ?
เออตึกวิทย์เหรอแล้วเดี๋ยวแล้วตึกวิทย์
เดี๋ยวนะ โอ้โหไม่ไป
โอ้โ
โอ้
นู่นเลย
ห
โฮ
ทำไมพี่ชายต้องให้ผมข้ามตึกไปอีกฝั่งด้วยเนี่ย
โอ้โห กูต้องไปเจอครูสมรศรีแล้วใช่ไหม
เนี่ยคือแบบกูข้าม กูข้ามกำแพงได้เลยไหม?
มาปีนแบบ
ฮะ
<laughs> ขาดไม่ได้เลย
ปีนเลยไหม? เออ โอ้โฮ ไม่ได้ แม่งมีรั้ว เอ๊ย
ต้องตามทางต้องไปตามทาง
ต้องเดินตามทางด้วยเนี่ยเราเป็นเด็กเรียบร้อยไง
ฟ้าอมรเขียวมรกตเอ้า
เออ
อา มาถึงแล้วก็ผีดัก
มาแล้วคาซีน
กู
อ่ะ
โอ้ย
อ้าว
มึงใคร
พี่เบส
อ๋อ
เอา
พี่เบสเหรอ
เอา
ใครโอ้เช็ด
พี่เบสเอ้ยมันเขียน
โอ้
ใครเนี่ยพี่เบส
อีกแล้วเหรอ
พี่ครับพี่เขาน่าจะปวดคอเนี่ยนายอยากจะอยู่กับฉันเหรอเฮ้
เอ้ยกูไม่อยากอยู่ อ่า
ใครอยากอยู่กับมึงวะ
อ่าแล้วก็หายไปเลย
ไงต่อกูต้องหนี ต้องหนีพี่เบสนะครับ
เออหา
เดี๋ยวไฟแดนแพทริกลูมคี
นู่นไงข้างบน หรือเราต้องฟังเสียงเขาเปล่าวะหรือว่าฉันหรือว่าตอนนี้ยังไม่มีผี ว่ากูไม่เชื่อเฮียว่ามันจะไม่มีผี
โอ้อันนั้นผี
ไหนผี
ไหน
ข้างบนชั้นสามอ่ะ มันยืน
บนชั้นสาม
อ๋อนู่นไงมัน
มันยืนนั่นอ่ะ
มันยืนนิ่ง
ข้างหน้าน่ะ โอ้ my god
เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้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 มันเข้ามาได้ไหมอ่ะ
มาแล้วมาแล้วกูวิ่งแล้ว แล้วมันซูม
ตึกพยนต์ทอง
อ้าวเกมกูซูม
เออ
เออมาข้างล่างแล้ว
อ่าเราผ่านแล้ว
อ่า
เออนี่ไง
ตัดสิน
โอ้กว่าจะได้มาแล้ว
โอ้โหแล้วปิดหมด
เอาแล้วปิดเลย
ปิดอีกปิดตึกด้วยใครปิด
เลย
ปิด
วะ
เออใครปิดวะ
เออใครปิด
เออเดี๋ยวนะ
อุ้ย
อ๋อเนี่ย
ปิดพร้อมกันเลย
ออก กล้องกูยังซูมเหมือนเดิมนี่หว่า ดูเดี๋ยวบอกว่าทำไมยังไม่กลับบ้านนะก็ดูให้ก็ดูกูดิกูจะกลับยังไงอะ
เออไม่ให้กูกลับอะ
กลับยังไงไม่เปิดให้ไม่ไม่เปิดให้ด้วยให้กลับด้วยนะ
มันย้อนแย้งมาแบบทำไมยังไม่กลับบ้านอยากให้กลับบ้านแล้วมึงจะขังกูไว้ในห้องทำหี
หึ
อุ้ย
อ่านะครับกูว่าแล้วว่าต้องมี
เอาแล้ว
เพราะกูว่าแล้วห้องนาศิลป์ต้องมีผี
อะไรชี้อะไร
อะไรวะ
อ่ะชี้อะไรอ่าอะไร
อ่า
อะไร
อะไรอ่ะ
มีกุญแจด้วย
โอ้กุญแจ
อ่าอ่าอ่าขอบคุณขอบคุณครับที่ชี้ให้
เอาขอบคุณครับเออผีดีป่ะ
เข้าได้ไหมดีปะ
เออ
เออเข้าได้
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่
ใช่ไหม
เออ
มันมันคงไม่นี่นะ
ไม่คงไม่อะยังยังยังโอเคโอเค
อ่ะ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 โอเค
เขาเขาผีดีเนาะผีดีโอเค
เออเออเออไปไป
เอาผีดีเออ
เออเออ
แต่ผีก็สวยอยู่นะ
ฮะ
ฮะ อ่าเข้ามาอ่า
อะไรอีกกัน
เอ้า
อ้าวปิด
อ่าอ่าประตูปิดอีกแล้วเออเยี่ยมจริงๆขอบคุณครับผีที่นี่มารยาทดีเนาะ
เอออะไร
อือหือคายอีกแล้วดิ
อ่ะเอ้า
ใครอีกอะ นั่งลงสิ
ได้ผลอ่ะ
อ่ะอ่ะใจกูนะเอ้า
ให้กูทำแหละ จริง
ผมมาเอากุญแจครับ หืม
อ่าอ่า
นายชยานันท์เปรมสุข
โอ้คุยกับ
อ่า
ใครวะ
ผีเลย
อ่าเก้าอี้หันไม่ตรงตัวโมเดลด้วย
เออ
บัตรให้ยูแอดดูดี้เอ็กแซมเฟิร์ส
ได แต่ต้องทำข้อสอบก่อนนะ
โอ้โห
เอาแล้วมัน
ว่าบอกอีก
ข้อสอบสำหรับ
ให้กูทำอะไร
นะครับ
เด็กเด้อ
อ่ะ
โอ้โหเพื่อน
ถ้าทำได้ก็ได้รางวัลอ่าให้กูทำอะไรอ่ะ
ก็สอบสำหรับเด็ก ให้กูทำอะไร
กระดาษมา
โอ้
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้
อ่ะเอ
อะไร
ยี่
เออ
ยี่สิบเจ็ดก็
เอ้า
เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเจ็ดกด
เอาเอ้ยยี่สิบเจ็ด
A
สอง
เออนี่ เออ
อะไรอ่ะ
แปดสิบแปดสิบแปดแปดสิบแปดอะไรว่ากด
เออแปด
D เออเออสิบคูณสิบสองเออร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบกด
กดอะไรอ่ะ
D อะไรว่ากด S
สองสิบเป็นร้อย
เอ่อ
เอ็น
สามสาม
ยี่สิบ
ทำไมเนี่ย
สามกด F เอ่อโหเออสามสามบวกหกสามบวกหกได้เก้า
โอ้โหพ่อมึง
โอ้โหอ๋อคูณศูนย์มันมีคูณศูนย์กูก็ตอบคูณศูนย์ทำไมกูผิดวะ
เยี่ยมมาก โอ้เยี่ยมมาก
อะไรวะ อันสุดท้ายคือเหี้ยอะไรวะ
อ๋อเนี่ยกูกูได้แล้วกูได้แล้วโอ้โหแล้วก็ดึงกุญแจจากปากเลยโอ้โห
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เยี่ยมเลย
กูห้องวิทย์คณิตจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวห้องมีคณิตแต่สอบตกบวกลบคูณหารในเวลาไปการ์ดเฮาส์เอ่อป้อมยามเหรอ
โอ้ถอด ป้อมยาม
เออ
คิดว่าป้อมยามมีผีไหม
กูหวังว่า ลงไปแล้วพี่ยามจะไม่โดนผีหักคอนะ
มันไม่น่ามีไม่น่ามีผีแต่น่าจะซีมองทิ้งนะกูคิดว่า
ไม่นาน เออ
อ่า
เฮีย
อ่าคาซีมาอีกแล้ว
ถ้าพี่ยามโดนผีหักคอกูอยากรู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรวะเปิดไงครับ
นั่น ยามกูหาย
เฮ้
เงียบอ่ะอ่าพี่ยามกูตายโอ้เจริญละอืมเออมึงรีบออกไปเถอะไอ้สัตว์
อะกูว่าแล้วไอ้เฮีย
เออ
เออรีบออกไปดิ
มึงควรออกไปตั้งนานแล้วนะหรือว่าไม่มีกุญแจออกวะ
ให้มึงคุยกับผีมึงแปลกละ
กูว่าอะไรเหี้ยผีต้องเออพี่ยามต้องโดนผีหักคอโอ้ยพี่ยามกูเกี่ยวอะไรอะอยู่ตั้งนานไม่โดนผีหักคอพอเล่าเรื่องผีปุ๊บแม่งโดนเลยเล่าเรื่องผีให้เด็กสี่คนปุ๊บโอ้โหกูแตกเลยถ้าเราจิตเป็นงี้ไม่ต้องเล่าให้ผมฟังก็ได้ครับพี่ยาม
อ่า รอดแล้วใช่ไหม
เออมึงดูข้างล่างก่อนไอ้เหี้ยบ่อซีกอะ
จะรอดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะมึงจะเดินตกหลุม
โอ้โอ้โอ้
เมื่อกี้อันนี้มันท่อท่อระบายน้ำเหรอ
ไฟดับอีก
อ๋อกูว่าแล้วเชียว
มึงไม่มีรถแหละเดี๋ยวนะมึงจะ
อ่า
ใครอ๋อมันลากกูไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โหมันลากกูไปแล้ว
มันลากกูไปกินในท่อแล้ว
เออเยี่ยม
นี่เลย
โอ้โหกูต้องมันเล่นท่อย
เดี๋ยวบอกให้กูเล่นต่อ
อือหือ
อันนี้อะไรเธอโนเอสคิว
เอ๊ะมุมมุมกล้องกลับเป็นเหมือนเดิมไหมนี่หว่า
กูลง กูลงมาในท่อขี้แล้วนะครับ
อ่าเวลเทิร์นโอ้โห แบบอีวิอ่ะเสื้อขาวยิ่งซักยากๆอยู่
โอ้โห
เออขวาร้ายซ้ายดี
อืม ทำไมทางมันเป็นเหมือนมิมิกเลยวะ
อ๋อไปได้แค่ขวา
ก็มันมันดูแบบมีมิดตั้งแต่หน้าเมนูแล้ว
เหมือนแบบให้
เอิ่มหัวใจเต้น
แตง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 
เหมือนเหมือนกูว่ามีผีวะผีมาไล่แน่เลย
หัวใจเต้น
ปั๊ม
ก็ใช่อ่ะไปซ้ายซ้ายดีกว่า
ไอแบบ
อ๋อนี่ไงหลบนี่ไง
เอาขึ้นไม่ได้
อ่ะแล้วกูขึ้นยังไงอ่ะ
อ๋อ ขึ้นไม่ได้
อ๋อขึ้นนี่เว้ย
ขึ้นไม่ได้มันเป็นทางแบบ
อ๋อเนี่ย มีบันไดอยู่ตรงนี้
โอ้เอาไว้หลบ
อ๋อ
เออจะหลบทันไหมเนี่ย หลบทันไหมเนี่ย
เออมันจะโหลดทันไหมเนี่ยมึงให้กูขึ้นอยู่ทางเดียวนะ
เออ
ว้าว
เฮ้ย
นู่นไงโอ้ what the hell
อะไรอะไร
อู้ยกูขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูขึ้นละ
อะไร อะไรแล้วตรงนี้ไม่มีท่อหลบเอาชิบหายแล้วเอ้ยเดี๋ยว
ขึ้นไงอ่ะมัน
แล้วมึงละ
แป๊บนึงนะไอ้ผีที่ไล่เนี่ยคือผีอะไรวะ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
อืออืออะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรมึงกลัวอะไร
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวตูด
มันยืนมันแคมป์
เอ้า
เออโอ้โห
กูจะไปยังไง
อะไรอ่ะผีพายอ่ะหรืออะไร
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแต่ไม่รู้มันไปไอ้นี่ยังแบบไปไกลๆอ่ะ มันไปทางขวาเออไม่ทางซ้าย
ไปไกลแล้วไปแล้ว อ๋อนี่มันทางเริ่มเออเจริญละ
ไม่ขึ้นเหรอวะ
กลับมาทางเดิม โอ้
เอาเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วบูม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 ทำไงดีบูมทำไงดีทำไงดีบูม
พี่มาพี่มาพี่มา เว้ย
เอ้ยมันตามมาไหม มันตามมาไหมมันตามมาไหม
มาตามกูมาตามกูอ้าอ้า
อ้าวไอ้บูมแตก เรียบร้อย
มันให้ไปทางขวาอย่างเดียวว่านั่นไงมาแล้วโอ้ my god
เอาแล้วมึงมาหากูทำไม
โอ้ my god โอ้ my god มันวิ่งไวอ่ะมันหนีไม่ทัน
ต้องอยู่ในเนี่ยต้องอยู่ในท่อขึ้นมามันก็ไม่รอดอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้อ๋อนี่ไง ถ้ามันหันหลังปุ๊บมันจะมองไม่เห็นเราเว้ย
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อ
เอ๊ะเราเราไปซ้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โหมันทางแยกมันเยอะอ๋อนี่ไง
ไอ้นี่ไงเจอท่อแล้ว
เอาแล้ว
เออ
ขึ้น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 
เออบิมเออ บิมกูแตก
เอากูตก
แล้วขึ้น
เรียบร้อย
เอากูตก
มาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยมันผีมันมาผีมาผีมาผีมา
กูตกอ้าว มันมามันมา
ปั้นเร็วปั้น
มาเลยมาเลย กูเจอท่อแล้ว
เปิดเลยเออ
เออเปิดเลย
มาน้ำออกมาอ้าวกูจมน้ำตายไหมเนี่ย
เออเฮีย
เออ
เออ
เอ้าหัวเราะอีก
โห เดี๋ยวนะ
เฮีย
รู้สึกเหมือนต้องเตรียมวิ่งเปล่าวะ
อย่าบอกนะ
หากูวิ่งแน่ๆ
เอาดีอ๋อปิด
เอ้า
อ๋ออย่าอ๋อไม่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 
อ๋อปิด อ๋อขังโอ้
หอขัง
อ้าวมันขังอ้าวอ้าว
จมน้ำ
อ๋อ อ่าหมายถึงเราจมหรือว่ามันจม
เดี๋ยว
น้ำมันทูบอ่ะ
มันทุบเหรอ
เดี๋ยวนะ
มันจะเข้ามาหรือหรือหรือเราจะเข้า
ฮะ
Get
อะไร
ladder บันได ไปที่บันได
Get ladder ไปที่บันได
นี่ไงบันได
แล้วเอ้า แล้วไปฝั่งไหน
Get ladder Get ladder Get ladder กูได้บันไดละ
เรานู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น
แล้วไงแล้วไงอ๋อ
นี่ไปนี่ไปนี่
ฝั่งไหน
อ๋อตรงนู้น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  อ๋อคือเราต้องรีบ รีบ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 ปีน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 
เออ
อืมอ่า part สามยังมี
ภาคสามโอ้
part สามอีก
ภาษาอ๋อเรามาภาษามแล้วเหรอกลับบ้านไปแม่ดุแน่เลยเฮียเสื้อเลอะ
ไม่จบ
<laughs> เสื้อไปเลอะขี้มาเนี่ย
เออ แล้วมึงก็เจออีกใช่ไหม
นึกว่าจะไม่ได้กลับมาแล้ว ไอ้เฮีย
แล้วไงต่อ
อา
อ่า
อะ อันนี้บ้านมึงหรืออะไร
สักพักแม่กู กลายเป็นผีอย่างเงี้ย
What the hell
นี่ไงแม่
กลับมาแล้วครับ
Oh my god
ไปนอนนะครับฝันดีนะแม่
เดี๋ยวนะมึงกินเสร็จมึงนอนเลยเหรอ
โอ้โฮนี่เสร็จนอนเลยโอ้โฮ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝันดีนะลูกแม่
เป็นกรดไหลย้อน อา
นั่น
หลับอย่างงี้
ทำไมต้องตื่น
อ่า อ่า
อืม ฝนตก
อื
ฝนตกงี้อ่าอ่า
ม
อาตื่นมากลางดึกอืม
อ่าตื่นมากลางดึกกูว่าแล้ว
ตื่นมา
อาอาลุกขึ้นหันซ้ายอาโอ้โฮฝน
เออ
เอาฝนแดงด้วยเออกู
แดงอีกอืม
อะไรแดงๆ
มามิติไหนอ่ะ
แดง
เนี่ย
อ้าวเฮ้ยกูมาไหนเนี่ยอ้าวกู
เดี๋ยวนะกูโผล่ไหนนี่
อ้าวมึงใครเนี่ ย
What the heck is this
อะไรอ่ะ
อ้าวมึงมาไงอะ
ตามมารังความไม่เลิกเลย เออ
อาหกปีอาเห็นมัน
อ่าหกโมงเย็นเลย
อาจบแล้ว อาโอ้โฮอีกแล้วเหรอ
อ่าเอาขึ้นเลย intro
อ่าขึ้นเลยแล้วก็ตามมาด้วย
อ๋อ
พอ
intro ไทยไทย
<chuckles>
รู้สึกถึงความเป็นไทย แม่ตอนนี้คือไม่หลอนผีแล้วกูหลอนพอส
เออแม่งเอ๊ย
<laughs> และนี่ก็จะเป็นแบบ หก พี เอ็ม หรือหกโมง
เอา <laughs> มึงอย่าแย่งพูดดิเอาไหม
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตั้งแต่เปิดคลิปแล้วนะและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของแมป
อาๆๆ
หก พี เอ็ม ในตอนนี้นะครับก็ถ้ามี chapter สองผมก็อาจจะมาเล่นกับเพื่อนนะคือแมปนี้ก็เทียบเคียงกับ Mimic ได้นะแต่ก็ยังมีบั๊กจุกจิกอะไรพวกนี้อยู่แต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากแค่เป็นบั๊กพวกซูมแบบเรียกว่าไงดีซูมแล้วมันไม่หายอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้บ๊ายบายครับ
เสีย
<clears throat>